สวยครับ นะครับที่นี่นะครับกำลัง ปั้นเครื่องปั้นดินเผานะครับที่อำเภอ ตำบลเกาะเกร็ดใช่ไหมเป็นตำบลใช่ไหมที่นี่ตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นะครับเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย มันจะเหลือแค่เกาะเกร็ดเท่านั้นเองอะนนทบุรีนะครับที่มองดูแล้วว่า ขึ้นหน้าขึ้นตาใช่ไหมครับนะฮะ ดูนะครับวิธีการปั้นนะครับ แล้วเอาไปจำหน่ายกันแถวหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ นะครับเดี๋ยวดูการแกะลาย นะครับเนี่ยเป็นดินเหนียวดินเหนียวนี่ของท้องถิ่นเลยใช่ไหมพี่
ของมาจากปทุม
มาจากไหนนะ
มาจากปทุมครับ
ปทุมธานีมันเป็นดินเหนียวสำหรับปั้นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ก็
หรือดินเหนียวทั่วไป
ทั่วไป
อ๋อดินเหนียวทั่วไป
ตามท้องนา
ครับอ๋อตามท้องนาสมัยเด็กๆอะเนาะ ที่ครูให้ปั้น มังคุดมะละกอกล้วย นะครับนี่เรามาดูนะฮะเดี๋ยวดูพี่เขาเขียนลาย พี่เขียนลายด้วยใช่ไหม
ไม่เขียนอันนี้ลายลูกกลิ้ง
อ๋อ อ๋อกิ้งลายอย่างนี้เลยฮะง่ายๆเลย นะครับเราคิดว่าค่อยๆแกะ นะครับโอ้ใช้ตัดเอาเนี่ยกรรมวิธีง่ายๆฮะ ดินเหนียวแต่ว่าต้องมีความชำนาญนะครับไม่มีความชำนาญเบี้ยว นะครับดูนะครับดูเลยๆ คือเป็นดินเหนียวจากปทุมธานีนะครับตามท้องไร่ท้องนานะครับก็เอามาส่งที่เกาะเกร็ดนนทบุรี นะดูพี่ก็ทำนะครับกิ่งลาย เอ๊ะถ้าอย่างนี้ไปตากแห้งอบเรียบร้อยแล้วส่งขายใบละเท่าไหร่อะราคาบนเกาะเนี่ยฮะ
ถามผู้แก่
เท่าแก่ ตกใบเท่าไหร่ครับ
ประมาณ20 บาทไอ้ไป
20
5 บาท
ใบเล็ก15เนาะ อ๋อ แล้วแต่ความยากง่าย ครับก็ง่ายดีครับอ๋อ ครับหลังจากน้ำท่วมมาโรงงานก็เลยปิดกันหลายโรงงานครับเพราะว่าน้ำท่วมปี 2554 นะครับท่วมใหญ่เลยนะครับเกาะเกร็ดเรานี่ โอ้โหอยู่ใต้น้ำเลย นะครับก็ นะครับ อันนั้นคือเตาใช่ไหมเดี๋ยวไปถ่ายเตา พังหมดแล้วเหรอ
ทำใหม่
อ๋อทำใหม่ใช่ไหมฮะเป็นเตาอบดินนะฮะให้แห้ง นะครับ ก็เหลือโรงงานเดียวเองนะครับที่นี่นะครับบนเกาะเกร็ดนะครับนอกนั้นเขาถูกน้ำท่วมไปอันนี้เขาบอกเขาสร้างใหม่ นะครับหลังจากน้ำท่วมแล้วนะครับเป็นเตา อบให้หลังจากปั้นมาแล้วเนี่ยก็อบให้แห้งนะครับ เนี่ยครับคล้ายๆอบอิฐ นะครับ เนี่ยอันนี้รอเข้าเตานะครับ อบแล้วก็จะเป็นสีนี้นะครับ